การ์ตูนช่อง PJ ครับตอนตำรวจทั้งโรงพัก VS พนักงานเก็บภาษีตัวใหญ่ยักษ์ ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก มีหลายคอลเลกชันให้เลือก อย่างตัวนี้เป็นเจ้ากระต่ายน้อย เขาเรียกว่าอะไรนะ น้องๆลองกดเข้าไปดูสิคะ โอ้โห ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มจริงด้วย
นั่นดิ แบบนี้ผมว่าต้องจับตายอย่างเดียว
งั้นยิงไปเลยปิ้วปิ้ว
เอ้า จู่ๆก็ยิง ไม่วางแผนก่อนเล่า
แฮ่ๆโทษที นึกว่ายิงนัดเดียวแล้วมันจะตาย
เดี๋ยวผมจะพยายามทุบมันก่อน ระหว่างนี้คุณก็ยิงใส่มันเลยนะ
ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้เอง ว้ายว้ายว้ายมันวิ่งมาทางฉันแล้ว โห แข็งแกร่งมากๆเลย โดนมันเตะกระเด็นลอยไปสูงเลย แบบนี้ต่อไปพวกเราแพ้แน่ ขอกำลังเสริม ขอกำลังเสริมค่ะ
ทราบแล้วพวกเรากำลังไป
มาเร็วๆนะคะ ฉันจะเริ่มใช้ระเบิดจัดการแล้ว นี่แน่ ยิงใส่ตูดไปเลยหนึ่งนัด คราวเนี้ยนั่งอึไม่ได้แน่
รอนานไหม พวกเรากำลังเสริมมาถึงแล้ว
มาได้ทันเวลาพอดีเลยค่ะ ฉันจะช่วยยิงสนับสนุน พวกคุณก็เข้าไปลุมมันกันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนมันกระทืบ
นี่เรายกกันมาทั้งโรงพัก ทำไมดูเหมือนมันไม่เป็นอะไรเลย ขนาดลุมนั้นเนี่ย
แกคิดว่าปืนกระจอกกระจอกทำอะไรฉันได้เหรอ
อ้าว พูดได้เหรอ
ฉันก็เคยเป็นคนเหมือนแกนี่แหละ แต่เพราะความอยากได้เงิน อยากได้เงินไม่มีที่สิ้นสุด ความอยากเลยทำให้ฉันขยายตัวใหญ่เป็นยักษ์แบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ต้องไปฟังมันเพ้อเจ้อ พวกเราช่วยกันจัดการ จัดการยังไงล่ะ ฉันโดนมาเตะหลังแอ่นไม่รู้เป็น10รอบ กำลังเสริมมีอีกไหมอะ
กำลังเสริมหมดเมืองแล้ว
ทั้งสถานีตำรวจยังทำให้มันระคายผิวไม่ได้ เอ้า ลืมไปเลย เรามีปืนบาซูก้านี่นา เพื่อนๆช่วยกันยิงมันไว้ก่อนนะ เอ เราเก็บไว้ตรงไหนนะ อะ เจอแล้ว แกเสร็จฉันล่ะ นี่แน่ เอาไปหนึ่งนัด เอ้า ไม่โดน ขออีกสักที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย
ได้ผลจนได้สินะ งั้นเอาไปรัวๆเลย มันเริ่มล้มแล้ว พวกเราสู้ๆ เรามีสิทธิ์ชนะ ถ้าฉันยิงอย่างนี้ต่อไปเราชนะแน่นอน นี่แน่
โอ้ยยอมแพ้แล้ว